มีสองหมู่บ้านที่อยู่บนดอยภูคาในสมัยก่อน ที่ยังมีความกันดารห่างไกลตัวเมืองอยู่มาก การเดินทางไปมาหาสู่กับหมู่บ้านอื่นๆ ก็ยังเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่กับสองหมู่บ้านนั้นจะอยู่ใกล้กันมากที่สุด ก็คือระยะประมาณสักเจ็ดกิโลเมตรเห็นจะได้ จึงมีการไปมาหาสู่กันได้ง่ายกว่าที่อื่นๆ ก็เลยมีความเกี่ยวดองเป็นญาติเป็นเขยเป็นสะใภ้กันหลายครอบครัว และสืบต่อมีลูกมีหลานกันมาหลายรุ่น ผูกพันกันฉันพี่น้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด แต่ก็มีบ้างกับคนที่ไม่ค่อยจะลงรอย ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นประจำ ตามประสาของคนทั่วๆไปที่มีอยู่ในทุกๆที่ แต่เมื่อเติบใหญ่มีครอบมีครัวทำมาหากินก็เลิกแล้วกันไป กลายเป็นเพื่อนเป็นมิตรที่สนิทกันได้ในภายหลังต่อๆมาหลายราย เพราะต่างก็รู้ไส้รู้พุงกันมาหมดแล้ว เรื่องนิสัยใจคอของแต่ละฝ่าย แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังไงก็ไม่มีทางที่จะให้อภัยกัน และยังคิดแค้นเคืองกันไปจนตายกันไปข้างเลยก็มี ต่อไปยันลูกยันหลานที่ต่างก็เสี่ยมสอนเอาไว้ทั้งสองฝ่าย โดยที่รุ่นหลังๆบางทีก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมาก่อนด้วยซ้ำ แต่ก็เพราะยังยึดมั่นศักดิ์ศรีของครอบครัวตนเองเป็นหลัก มีเรื่องมีราวกันไม่หยุดไม่หย่อน ตาสุขกับตาชาญนั้นทั้งสองคนอยู่คนละหมู่บ้านกัน และเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ เที่ยวเตร่สำมะเลเทเมากันมาทั้งคู่ไม่แพ้กัน แม้กระทั่งมีเรื่องราวแย่งจีบสาวคนเดียวกันมาด้วย จนสุดท้ายแล้วตาสุขนั้นเป็นฝ่ายได้สาวคนนั้นไปเป็นเมีย พ่อหญิงสาวนั้นอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับตาชาญ ก็เลยรู้ไส้เห็นพุงกันมาตั้งแต่เด็กว่านิสัยใจคอเป็นยังไง สร้างความแค้นเคืองใจให้กับตาชาญมาจนอายุมากขึ้น ก็ยังไม่เคยลืมเลือน และยิ่งไปกว่านั้น ก็คือทั้งสองครอบครัวไม่ถูกกันตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อแล้ว ก็เลยยิ่งตอกย้ำความบาดหมางใจกันเข้าไปอีก ทั้งที่ต่างก็ไม่รู้ว่าทั้งพ่อทั้งปู่นั้นแค้นเคืองกันมาด้วยเรื่องอะไร แต่ความบาดหมางของทั้งคู่นั้น ตาสุขแกได้ลืมเลือนไปนานมากแล้วตั้งแต่เริ่มมีครอบมีครัว ส่วนตาชาญกลับจำฝังใจไม่เคยลืมเลือน อาจจะเป็นเพราะว่าแกไม่เคยมีครอบครัวเหมือนกับคนอื่นๆ และอยู่มาจนอายุมากขึ้นก็เลยจมอยู่กับเรื่องในอดีต ทั้งสองคนนั้นมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไป และสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษด้วยวิถีการหากินแบบเดิมๆ ทางตาสุขครอบครัวแกไม่มีความชำนาญเรื่องวิชาอาคมมากนัก แต่ก็พอรู้พิธีกรรมต่างๆ ที่พรานทั่วไปต้องทำเป็นอย่างดี เพื่อหลีกเลี่ยงให้ตัวเองนั้นรอดพ้นจากอันตรายและอาถรรพ์ต่างๆ ส่วนตาชาญแกก็สืบทอดวิชาอาคมต่างๆมาจากพ่อ ที่ก็สั่งสอนต่อๆกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวด บวกกับวิชาอาคมที่ไปร่ำเรียนเพิ่มเติมมาอีกส่วนหนึ่ง หลังหลบลี้หนีหน้าไปจากหมู่บ้านเกือบสามปี ช่วงที่ถูกตาสุกได้หญิงคนรักไปครอบครอง พอกลับมาแกก็มักจะเข้าไปใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่แต่ในป่า ไม่ค่อยจะออกมา หรือออกมาก็อยู่ได้ไม่เกินสามวัน ก็ร้อนรนเบื่อหน่ายจนต้องหนีเข้าป่าไปอีก เป็นแบบนั้นเรื่อยมา เรื่องชีวิตส่วนตัวไม่ค่อยจะมีใครสนใจอะไรใครมากนัก และการเข้าออกป่าก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของชาวบ้านตามป่าตามดอยทั่วๆไป และนั่นก็เลยทำให้ตาชาญแกมีเวลาทบทวนฝึกฝนวิชาอาคมมากขึ้น เพราะแกไม่ได้มีภาระครอบครัวเหมือนกับคนอื่นๆ ไม่มีแม้แต่ผู้ที่สืบทอดวิชาพวกนั้นต่อ ก็เลยอยากลองวิชาหลายๆอย่างที่ร่ำเรียนมาด้วย หากมีโอกาสในใจก็ยังคิดจะแก้แค้นตาสุกอยู่ไม่หาย คงจะได้มีสักวันหนึ่งที่จะได้ทำตามที่แกคิดไว้ แต่นานมาแล้วก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสที่จะทำแบบนั้นสักที หรือบางครั้งพอนึกขึ้นมาได้ว่าจะทำแต่พอวันรุ่งขึ้นกลับลืมเลือนไปเสียเฉยๆ และเป็นแบบนั้นเรื่อยมาจนสุดท้ายก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย ทั้งที่วิชาอาคมก็มีพอที่จะทำได้ แต่จะสามารถทำร้ายตาสุกได้หรือไม่นั้นก็อีกเรื่อง การเข้าป่าในช่วงหลังๆของตาชาญเริ่มจะห่างหายจากการที่จะกลับมาที่หมู่บ้าน การจะเข้าจะออกป่าจะไปจะมาของแกที่ผ่านๆมา ก็ไม่ค่อยจะมีใครรู้เห็นอยู่แล้ว เพราะแกไม่มีครอบครัวญาติพี่น้องที่สนใจ ครั้งนั้นแกเข้าไปอยู่ในป่าเป็นครึ่งเดือนกว่าจะกลับออกมา เดินสวนกันกับชาวบ้านจนชาวบ้านต้องผงะกับกลิ่นตัวที่เหม็นสาบสางอย่างรุนแรงที่โชยออกมาจากตัวของแก ราวกับว่าแกไม่ได้อาบน้ำอาบท่ามาเป็นแรมเดือน เป็นที่แปลกใจให้กับชาวบ้านหลายๆคน รวมทั้งพรานในหมู่บ้านที่เข้าไปล่าสัตว์อีกหลายๆคน แล้วก็มักจะเข้าไปพบเจอซากสัตว์ที่เหมือนกับว่าถูกสัตว์กินเนื้อกัดกินนอนตายอยู่ในหลายๆพื้นที่ทางที่ก็ไม่เคยมีใครพบเจอกับสัตว์ประเภทกินเนื้อโดยเฉพาะกับเสือที่ออกมาเพ่นพ่านหากินให้เห็นนานมากแล้ว และไม่เคยพบเจอแม้แต่ร่องรอยของมัน จนต่อมาก็ไม่มีใครเห็นตาชาญแกกลับเข้ามาที่หมู่บ้านอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าแกไปทำอะไรหรือว่าอยู่ที่ไหนในป่า และซากสัตว์ป่าก็เริ่มถูกพบเจอกันบ่อยมากขึ้น จนชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าต้องระวังตัวกันมากขึ้นไปอีก แต่ต่อมาก็มีการตายของชาวบ้านเกิดขึ้นมาจนได้ เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านของตาสุกที่เข้าไปหาของป่า สภาพถูกลากเข้าไปในป่าห่างจากจุดที่ตายเกือบสองร้อยเมตร และถูกฉีกกินเนื้อหนังหายไปเกือบครึ่งตัวกว่าจะหากันพบทำให้พรานทั้งสองหมู่บ้านต้องช่วยกันออกตามล่าอย่างหนักว่าต้องมีเสือแอบเข้ามาหลบซ่อนอยู่ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งเพราะไม่เคยเห็นตัวมันเลยแม้แต่ครั้งเดียวทั้งทำนั่งห้างดักซุ่มรอทั้งเดินหาร่องรอยไปทั่วป่าแต่ก็ไม่พบอะไรนับว่ามันฉลาดไม่ใช่น้อยที่ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้เห็นเลยตาสุแกก็ร่วมไปกับกลุ่มพรานที่ออกตามล่าเสือด้วย และตาชาญก็ยังมีพรานหลายคนเห็นแกเดินไปมาอยู่ตามป่า ก็ล้วนแต่คิดว่าแกก็คงจะมาตามล่าเสือเช่นกัน เพราะว่าพรานหลายคนที่มีฝีมือดีๆต่างก็แยกย้ายกันออกไปตามลำพังหลายคน ก็เลยไม่มีใครสนใจใครเพราะว่ามุ่งเป้าไปที่เสือเท่านั้นตกค่ำมืดก็ค้างแรมกันอยู่บนนั่งห้างกลางป่าหรือตามแต่ว่าใครจะอยู่ที่จุดไหนที่ถนัดหลายวันเข้าก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีเสือออกมาให้เห็นก็เลยต้องมีการสับเปลี่ยนกันกลับเข้าหมู่บ้านพักผ่อนกันบ้างที่เหลือก็กระจายกันออกไปในหลายๆที่ตามผืนป่าปกติ ตาสุกแกไปกับเพื่อนพรานรุ่นเดียวกันอีกคนที่อยู่บ้านเดียวกันกับแกไม่มีใครเจอร่องรอยมันแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าจะมีเหตุร้ายอะไรเพราะต่างก็เป็นพรานฝีมือดีด้วยกันแทบทั้งสิ้นช่วงบ่ายวันหนึ่งขณะที่ตาสุกกับพรานอีกคนกำลังมองหาที่มัดนั่งห้างกันอยู่ ก็ไปเจอกับซากกวางป่าที่เพิ่งจะตายและถูกกัดกินไปสดๆน่าจะเป็นช่วงก่อนเที่ยงพอดูจากเลือดนั้นเริ่มจะแห้งบ้างแล้วทั้งสองก็เลยได้ทีรีบหาต้นไม้ปีนขึ้นมัดห้างอยู่ใกล้ๆกับซากกวางนั้นคาดว่ามันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่ออีกแน่ตามประสบการณ์ที่รู้มา รอกันจนฟ้าสางผ่านค่ำคืนนั้นไป ก็ไม่มีวี่แววจะมีเสือเข้ามาแต่ยังไงก็คิดกันว่ามันต้องย้อนกลับมาแน่นอนก็เลยไม่ยอมพากันลงจากนั่งห้างผลัดเปลี่ยนกันนั่งเฝ้าอยู่แบบนั้นจนบ่ายตาสุกแกเคลิ้มๆไปจนพรานอีกคนสะกิดปลุกขึ้นมาเพราะว่าเห็นร่างของตาชาญเดินตรงดิ่งเข้ามาทางซากกวางที่ตายทั้งสามคนเคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่าไม่เจอกันมานานมากแล้วแต่ก็ยังจำเค้าโครงได้ว่าร่างนั้นเป็นตาชาญที่เดินเข้ามาคว้าหมับที่ซากกวางแล้วก็ลากออกไปตาสุกกับพรานอีกคนก็ร้องออกมาพร้อมกัน ว่าจะเอาซากกวางนั้นไปไหนทำให้ตาชาญหันควับมองหาเสียงเมื่อครู่ที่ได้ยินจนแหงนขึ้นมาเห็นตาสุกกับพรานอีกคนบนนั่งห้างปากก็อุทานออกมาทันทีว่าไอ้สุกมือลาดจากซากกวางเดินดิ่งกลับมาที่ต้นไม้ที่พรานทั้งสองอยู่ไม่พูดพร่ำรีบปีนจะขึ้นมาบนนั่งห้าง สายตาและใบหน้าของตาชาญแสดงอาการดุร้าย ซึ่งดูยังไงก็ไม่ใช่กิริยาท่าทางของคน ที่แม้จะรู้ว่าแค้นเคืองกันมาก่อน แต่ก็ไม่น่าจะขนาดนั้น ทั้งสองปล่อยให้ตาชาญปีนขึ้นมา จนใบหน้าโผล่ขึ้นมาบนห้างก็ต้องตกตะลึง เพราะว่าดวงตาของตาชาญนั้น มันไม่ใช่ดวงตาของคนแล้ว สีเหลืองอำพันนั้นมันเหมือนดวงตาของเสือชัดๆ มือของตาชาญคว้าหมับเข้าที่ขาของตาสุก พยายามจะดึงกระชากลงไปด้านล่าง พอตั้งหลักได้พรานอีกคนก็ซัดเปี้ยงออกไปด้วยลูกซองยาว กระสุนพุ่งปะทะเข้ากลางแสกหน้าจนตาชาญหงายหลังผึ่ง ล่ามือจากขาของตาสุกหล่นตุ๊บลงไปด้านล่าง พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ช่วยกันยิงลงไปอีกหลายนัด จนร่างตาชาญหงายไปหงายมา แต่กระสุนกลับไม่ระคายเคืองผิวเลยแม้แต่น้อย จนร่างเริ่มเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดก่อน ร้องคำรามด้วยความโมโห พรานทั้งสองต่างก็รู้เรื่องเสือสมิงมาไม่น้อยเช่นกัน แม้ว่าวิชาอาคมจะมีไม่มาก แต่ก็คิดว่าน่าจะล้างอาถรรพ์และฆ่ามันได้ ทั้งสองก็เลยลองถมน้ำลายลงไปคนละครั้งก่อน แล้วก็ดึงเอาผ้ายันและตะกรุดที่มีติดตัวมาด้วย พันไว้ที่ปลายปืน วิชาอาคมอะไรที่พอมี ก็ช่วยกันเป่าพ่นลงไปที่กระสุนปืนช่วยอีกทาง น่าจะล้างอาคมมนต์ดำของตาชาญได้ แล้วก็ลั่นไกลงไปทันทีเสียงดังสนั่น จนร่างเสือสมิงที่กำลังจะปีนขึ้นมาอีกครั้งหล่นลงไป และได้ผลอย่างที่คิด กระสุนพุ่งเข้าไปฝังที่ร่างเสือสมิง มันถึงกับนอนดิ้นพล่านร้องลั่น มีเลือดสดๆไหลทะลักออกมาจากบาดแผล มันเห็นท่าไม่ดีเตรียมจะลุกหันหัวกระโจนหนี แต่พรานทั้งสองก็ไม่ยอมปล่อยให้มันหนีไปได้แน่ ระดมยิงใส่ลงไปอีกคนละนัด แต่มันก็ยังลนลานลุกหนีรอดไปจนได้ ก็เลยต้องพากันปีนลงจากห้างไล่ตามมันไป เสียงปืนทำให้อีกหลายกลุ่มได้ยินและตามเสียงมาด้วย จนเจอเข้ากับเสือสมิงนั่งกลางทางในสภาพบาดเจ็บ ก็พากันได้ยิงเข้าไปอีก เสือสมิงที่ไม่ใช่เสือโดยธรรมชาติและสันดาน และยังมีความรักตัวกลัวตายเหมือนกับคนอยู่ แม้มันจะยังไม่ตายในทันที กระเสือกกระสนสุดชีวิต ร่างค่อยๆกลับคืนมาเป็นคนอีกครั้ง ตามมาทันถึงกับร้องเหวอ พ่อแม้ว่าจะเป็นพราน แต่หลายคนยังไม่เคยเห็นเสือสมิงมาก่อน แถมมันเป็นคนที่รู้จักกันเป็นอย่างดีด้วย ยิ่งแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง ร่างของตาชาญคลานกระเสือกกระสนร้องขอชีวิต แม้ว่าจะไม่มีใครยิงซ้ำ แต่ดูยังไงก็คงไม่รอด คลานออกไปได้ไม่ถึงวา ตาชาญก็ขาดใจตาย ดวงตายังเบิกโพลงค้างเติ่งอยู่แบบนั้น แถมจ้องมองไปที่ตาสุกอย่างไม่ละสายตา จนตาสุกแกต้องเดินเข้าไปปิดตาให้ รวมทั้งขออโหสิกรรมจากตาชาญเองด้วย ในเรื่องที่ผ่านๆมา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ